สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ NBT News ภาคเช้าประจำวันพฤหัสบดีที่ 20 กรกฎาคม 2566 เช้านี้คุณผู้ชมอยู่กับคุณอาคิระกิตธนโสภาและดิฉันจินตนาทิพยรัตน์กุลค่ะ
อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่อง 2 2HD และคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทาง Live NBT2HD ด้วยนะครับใครอยู่พื้นที่ไหนสถานการณ์เป็นอย่างไรร่วมพูดคุยร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับข่าวเช้าของเราในวันนี้น้ำหนักเราให้ไปที่เรื่องของการบ้านการเมืองนะครับต้องยอมรับจริงๆว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสื่อทุกสำนักความสนใจของคนทั่วทั้งประเทศก็มุ่งตรงไปที่สภานะครับในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่
ถูกต้อง
30 ซึ่งการโหวตในครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ใช้เวลากว่า 6 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่า 6 ชั่วโมงที่มีการอภิปรายที่มีการถกเถียงกัน ยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะ เป็นเพียงการตีความว่าสามารถเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนที่ 30 เนี่ยขึ้นโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีในรอบที่ 2 ได้หรือไม่แต่สุดท้ายแล้วเสียงข้างมากก็ลงมติกันว่าไม่สามารถเสนอชื่อซ้ำได้นะคะ
ครับ
แต่ว่าเอาล่ะคุณผู้ชม แม้ว่าประเทศไทยยังไม่ได้ตัวนายกรัฐมนตรี แต่เมื่อวานนี้ก็มีความชัดเจนทางด้านการเมืองที่มันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะตัวของคุณพิธาเองนะคะ ที่เรียกว่าโดนไป2เด้งเลย
ครับ
1. ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ มีมติ
เสียงข้างมากนะครับ7-2
สั่งให้คุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สส
ครับ
ปมถือหุ้นไอทีวีจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงอย่างอื่น
ครับ
2. ก็คือว่าในที่ประชุมรัฐสภาเมื่อวานนี้มีมติโหวตกันว่าไม่สามารถที่จะเสนอชื่อคุณพิธาขึ้นมาโหวตซ้ำในรอบที่2ได้แล้ว
นั่นก็หมายความว่าสมัยการประชุมนี้เนี่ยคุณพิธาน่าจะไม่มีโอกาส
หมดหวังแล้วค่ะหมดหวังแล้ว
ได้เสนอชื่อเป็นนายกนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือคนมองกันว่าถ้าครั้งนี้ไม่ได้แล้วเมื่อไหร่จะได้ล่าสุดก็มีกระแสข่าวออกมาว่าท่านประธานวันนอร์ก็น่าจะวางวันเอาไว้ก็คือวันที่27 คือสัปดาห์หน้าน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้ก็ต้องจับตาท่าทีของพรรคก้าวไกลนะคะรวมถึง8พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลว่าจะมีท่าทีอย่างไรรวมถึงเรื่องของการประกาศส่งไม้ต่อให้กับพรรคที่ได้คะแนนอันดับ2ก็คือพรรคเพื่อไทยในการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปที่จะโหวตกันเป็นครั้งที่3ในวันที่27 กรกฎาคมอย่างที่คุณอาร์ตบอกไปว่าประธานวันนอร์น่าจะ
ครับ
มีการแจ้งออกมาแล้วนะคะว่าเป็นวันพฤหัสหน้านะคะแต่ว่าช่วงแรกวันนี้จะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูบรรยากาศการประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่2เมื่อวานนี้กันก่อนคือตลอดทั้งวันนะคะเป็นการถกเถียงกันในประเด็นที่ว่า
ครับ
จะเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีซ้ำได้หรือไม่ ซึ่งต่างฝ่ายก็ต่างยกเหตุผลและข้อกฎหมายต่างๆ เอามาอ้างกันในที่ประชุม
ครับ
เอามา วิเคราะห์วิจารณาพิจารณาวิจารณ์กันนะคะแต่เมื่อมีการลงมติที่ประชุมเสียงส่วนใหญ่เห็นว่าการเสนอชื่อคุณพิธาเป็นผู้สมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีซ้ำครั้งที่
ครับ
2 นั้นไม่สามารถทำได้ค่ะ โดยหลังจากที่ประชุมใช้เวลากว่า 6 ชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่ 9:30 น.ยาวไปจนถึงช่วงประมาณสัก 17:30 น.ท้ายที่สุดค่ะ ที่ประชุมก็มีมติเสียงข้างมาก 395 เสียงต่อ 312 เสียง งดออกเสียง 8 เสียง ซึ่งเกินกึ่งหนึ่งก็คือ 374 เสียง จำนวนสมาชิกรัฐสภาทั้งหมด 748 คน เห็นว่าการใช้มติตามข้อบังคับ 41 ไม่สามารถเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำได้ในสมัยประชุมนี้ ซึ่งหลังจากการแจ้งผลการโหวตประธานรัฐสภาก็ได้สั่งปิดการประชุมทันทีค่ะ โดยที่การประชุมเมื่อวานนี้ยังไม่ได้เข้าสู่วาระการพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลที่สมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 272 เป็นครั้งที่ 2 ที่ยังคงเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลเพียงรายชื่อเดียว เพราะตลอดทั้งวันสมาชิกรัฐสภาก็ยังคงอภิปรายแสดงความเห็นอย่างกว้างขวางว่าสามารถเสนอชื่อคุณพิธาให้ที่ประชุมลงมติเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีซ้ำเป็นรอบที่ 2 ได้หรือไม่เราไปฟังเหตุผลของแต่ละฝ่ายก่อนที่จะมีการโหวตกันค่ะ
ขอประท้วงท่านประธานครับว่า รัฐสภาของเรา นะครับกำลังทำผิดข้อบังคับ ข้อที่ 41 นะครับซึ่งได้ บัญญัติไว้นะครับว่ายติใดที่ตกไปแล้ว ห้ามนำยติซึ่งมีหลักการ เช่นเดียวกันขึ้นเสนอ อีกในสมัยประชุมเดียวกัน นะครับเว้นแต่ยติที่ยังมิได้มีการลงมติ วันนั้นเนี่ยเราได้มีการลงมติในยตินี้เรียบร้อยแล้ว ว่ามีเพื่อนสมาชิกเสนอนะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์มาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ได้มีการลงมติซึ่ง การลงมติในวันนั้นเนี่ยเสียงไม่ถึงกึ่งหนึ่งของรัฐสภา การที่ข้อบัญญัติหรือข้อบังคับสภาเนี่ยได้บัญญัติไว้เนี่ยนะครับถือว่า เป็นกฎหมาย ผมเองในฐานะที่เคยเป็นอดีตนะครับกรรมาธิการยกร่างข้อบังคับท่านประธานสภาก็เป็นอดีตท่านเคยเป็นประธานสภามาแล้วท่านก็คงทราบนะครับว่าข้อบังคับของรัฐสภาหรือข้อบังคับของสภาผู้แทนราษฎรเราเนี่ยมีสถานะเทียบเท่าพรบการออกข้อบังคับของเรา นะครับมี นะครับขั้นตอนเหมือนกับการออกพระราชบัญญัติ ข้อบังคับของสภานั้นมีสถานะเทียบเท่าพระราชบัญญัติเป็นกฎหมายที่สมาชิกรัฐสภาของเรา จะต้องนะครับยึดถือและปฏิบัติ
ท่านประธานครับ
ฉะนั้นนะครับการที
เรียนท่านประธานครับขออนุญาตท่านป่ระธานครับผมรังสิมันต์โรมขอประท้วงครับ
เรานะครับได้มี การเสนอยติขึ้นมาซ้อนอีกครั้งหนึ่ง
ท่านประธานครับ
จึงเป็นการ
ท่านประธานครับผมขอประท้วงนะครับตามสิทธิ์ เรียนท่านประธานครับผมรังสิมันต์โรม
บังเอิญว่า ทางนี้ทาง คุณรังสิมัน
ขออนุญาตประท้วงครับ
ยกมือยืนขึ้นแล้วก็ยกมือเป็นการประท้วงผมจะให้เขาประท้วงหน่อยครับแต่แล้วก็ท่านพูดต่อนะครับ
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมรังสิมันต์โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ได้ครับ
บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา กรณีนี้นะครับเป็นกรณีที่เรากำลังดำเนินการตามระเบียบวาระของการประชุม ในการที่จะต้องเลือกนะครับผู้ที่จะไปเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งท่านประธานนะครับตามข้อบังคับข้อที่5นะครับมีอำนาจนะครับที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่กำหนดเอาไว้ ประเด็นปัญหาของเรื่องนี้ก็คือเรากำลังดำเนินการตามรัฐธรรมนูญครับ
ครับอันนี
แต่ท่านประธานต้องขออนุญาตด้วยความเคารพนะครับ
้ ครับ
ท่าน เพื่อนสมาชิกที่ ยกมือนะครับขอหารือต่อท่านประธานกรณีนี้ มันเป็นการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องครับ และเรากำลังดำเนินการในเรื่องของการเลือกบุคคลที่มีความเหมาะสมซึ่งอยู่ตามบัญชีตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้ การดำเนินกระบวนการเช่นนี้สุ่มเสี่ยงอย่างมากที่จะผิดขั้นตอนของรัฐธรรมนูญ ดังนั้นขอให้ท่านประธานครับช่วยควบคุมการประชุมให้ถูกต้องให้ชอบด้วยกฎหมายด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ ก็ยังไม่ผิดข้อบังคับเชิญต่อครับ
ท่านประธานกรุณาดูข้อ138นะครับวรรคที่2เขียนไว้เลยครับท่านประธานครับ ว่าในการพิจารณาญัตติตามวรรคหนึ่ง ในหมวดนี้นะครับ ในหมวดเดียวกันเนี้ยที่เรากำลังพิจารณาเนี่ยครับท่านพยาบอกไม่ใช่ญัตติไม่ใช่ญัตติ ในข้อบังคับเองเนี่ยครับเขียนว่าเป็นญัตติ นะครับผมว่าตรงนี้จะได้ชัดเจนไม่ต้องทำให้สมาชิกสับสน ว่าเป็นญัตติหรือไม่ นะครับในข้อบังคับเขียนว่าเป็นญัตติ ข้อที่2ครับท่านประธานครับ สิ่งที่ท่านเสนอ ในวาระว่าจะเสนอท่านพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยนะครับ ผมไม่เห็นด้วย แต่สิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยครับผมไม่ได้ตรงกับท่านอัครเดช เพราะสิ่งที่ท่านอัครเดชพูดเนี่ยเป็นเรื่อง ไม่เป็นไปตามข้อบังคับข้อ 41 แต่ผมอยากจะกราบเรียนครับว่าสิ่งที่ผมจะนำเสนอต่อที่ประชุมนั้นนะครับ มันเป็นเรื่องที่ ที่จะแสดงให้เห็นว่าข้อเสนอของท่านนั้น ขัดกับรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่ขัดข้อบังคับอย่างเดียวนะครับ ขัดรัฐธรรมนูญและข้อบังคับ
ไม่ว่าท่านจะบอกว่าเป็นญัตติ พิเศษ เป็นญัตติที่มีความพิเศษเป็นญัตติที่มีความสำคัญ สุดท้ายแล้วลักษณะรูปร่างของมัน ก็คือเป็นญัตติครับผมยืนยัน และ พอผมสรุปได้ว่าการเสนอชื่อของท่านพิธาเนี่ย เป็นญัตติ ผมก็ขออนุญาตอ้างอิงข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่ 41 ผมไม่ต้องอธิบายครับ พวกเราทราบกันดีว่าข้อ 41 เนี่ยคืออะไร ญัตติที่เสนอให้ท่านพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี มิได้รับเสียงเพียงพอจากสมาชิกรัฐสภา ในสัปดาห์ที่แล้ว ตาม กฎหมาย กระผมจึงขอแนะนำเรียนต่อท่านประธานครับว่า และขอย้ำนะครับว่า พวกเราหลายๆคนไม่ได้ปิดกั้นโอกาส พวกเราหลายๆคน ไม่ได้ที่จะพยายาม ผลักดันไม่ให้เกิดการเสนอชื่อขึ้นมา แต่ถ้าจำกันได้ครับ พอมีเพื่อนสมาชิก ได้เสนอ ญัตตินี้ขึ้นมาเสนอท่านพิธาให้คัดสรรบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ไม่มีสมาชิกรัฐสภาท่านไหนแม้แต่คนเดียวนะครับที่ลุกขึ้นมาคัดค้าน ผมจึงสรุปอย่างนี้ครับว่า ไม่มีคนคัดค้าน มีกระบวนการการ พิจารณาครบถ้วนแล้ว ญัตติตกไปตามข้อบังคับและไม่สามารถเสนอใหม่ได้ในที่ประชุมสมัยนี้
ซึ่งการพิจารณาให้ความเห็นชอบ ผู้สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีไม่อยู่ในนี้เลยอยู่ในข้อบังคับข้อที่136และผมอยากจะเตือนทุกท่านด้วยว่า นะครับให้ไปอ่านรัฐธรรมนูญมาตรา 5 ให้ดีข้อบังคับไม่ได้ใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 5 วรรค 1 ระบุไว้ชัดแห่งรัฐธรรมนูญเนี่ย รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศบทบัญญัติใดของกฎหมายกฎหรือข้อบังคับหรือการกระทำใดผมฝากถึงท่านอัครเดชด้วยหรือการกระทำใดขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญบทบัญญัติหรือการกระทำนั้นเป็นการใช้บังคับมิได้ผมขอให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยผมยืนยันว่าการพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ญัตติผมย้ำว่าไม่ใช่ญัตติแต่เป็นข้อพิจารณาให้ความเห็นชอบและถ้าตีการให้ความเห็นชอบเป็นญัตติเดี๋ยวผมจะอภิปรายว่ามันทำให้รัฐธรรมนูญได้รับผลกระทบกระเทือน และถ้าใครยังยืนยันตามนี้ ต้องบอกด้วยว่าถ้ามีผลกระทบกระเทือนให้บันทึกไว้ด้วยว่าจะเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว
ค่ะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้เป็นแบบนี้นะคะคือถกเถียงกันเรื่องข้อบังคับการประชุมข้อที่
ครับ
41 คือประธานสภาเนี่ยเปิดประชุมในช่วงเวลา 9:33 น.จากนั้น 9:38 น.คุณสุทินคลังแสงสสจากพรรคเพื่อไทยเสนอชื่อคุณพิธานายกรัฐมนตรีจากนั้นในเวลาเดียวกันคุณอัครเดชจากพรรครวมไทยสร้างชาติสวนขึ้นมาเลยบอกว่าขอใช้สิทธิประท้วงข้อบังคับญัตติใดที่เสนอวาระชื่อคุณพิธาไปแล้วตกไปตั้งแต่ครั้งแรกจำได้ไหม
ครับ
13 กรกฎาคมโหวตครั้งแรกไม่ผ่านเสียงส่วนใหญ่จึงถือว่าตกไปแล้ววันนี้จึงเสนอชื่อซ้ำ
ครับ
ชื่อคุณพิธาซ้ำไม่ได้
ครับ
หลังจากนั้นก็มีการประท้วงแล้วก็ถกเถียงกันแบบนี้ค่ะตลอดทั้งวันเลย
จนถึงเวลาประมาณเย็นๆนะครับประมาณ 17 นาฬิกาประมาณสัก 5 โมงเย็นก็มีการลงคะแนนเสียงกันทีนี้เดี๋ยวเราไปดูคะแนนหน่อยนะครับจากบันทึกการประชุมของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับระบุว่ามติการประชุมรัฐสภาอย่างเป็นทางการในการโหวตตามข้อบังคับที่ 151 จากจำนวนผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ย721 คนนะครับมีมติเห็นด้วยก็คือเห็นด้วยที่จะไม่ให้เสนอชื่อนายพิธาซ้ำเนี่ย395 เสียงไม่เห็นด้วยกลุ่มนี้คือหมายถึงว่าให้เสนอชื่อนายพิธาได้นะครับคือ317 เสียงแล้วก็งดออกเสียง8เสียงไม่ลงคะแนน1เสียงนะครับ ซึ่งนี้ในจำนวน317เสียงมี8เสียงพรรคร่วมรัฐบาลจัดตั้งรัฐบาลนะครับซึ่งมี311เสียงในนี้เนี่ยไม่รวมคุณพิธานะครับก็พบว่ามีการลงมติ309คนคือหายไป2เสียงท่านแรกท่านหนึ่งเนี่ยก็คือนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภาอันนี้งดออกเสียงอยู่แล้วในฐานะประธานที่ประชุมนะครับแต่ว่าที่คนสังเกตก็คือมีอีกท่านหนึ่งคือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยที่ไม่ปรากฏผลการลงมตินะครับแล้วก็พบว่ามีเสียงสวเนี่ย
ค่ะ
มาโหวตให้สามารถเสนอชื่อนายพิธาซ้ำได้8คนด้วยกันก็ประกอบไปด้วยนายไกรสิทธิ์ตันติศิรินทร์นายเฉลาพวงมาลัยนายซากีพิทักษ์กุมพลพลตำรวจโทณัฐวัฒน์รอดบางยางนายพิสารมานวพัฒน์นายมนเทียนบุญตันนายวุฒิพันธ์วิชัยรัตน์นางประภาศรีสุฉันทบุตรนะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสว13 คนกลุ่มแรกที่มีการโหวตไปเมื่อวันที่13ที่ผ่านมานะครับที่เคยโหวตให้คุณพิธาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี ส่วนผลโหวตการลงคะแนน 395 เสียงที่ชนะนะครับที่เห็นว่าไม่ให้เสนอชื่อนายพิธาซ้ำเนี่ยเป็นเสียงของอดีตพรรคร่วมรัฐบาลเดิมที่ลงมติกันไปในทิศทางเดียวกันก็ได้แก่พรรคภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคประชาธิปัตย์พรรคชาติไทยพัฒนาพรรคชาติพัฒนากล้าพรรคครูไทยเพื่อประชาชนพรรคท้องที่ไทยพรรคประชาธิปไตยใหม่ ยกเว้นแต่นายชวนหลีกภัยและก็นายบัญญัติบรรทัดฐานสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่ลงมติงดออกเสียงไป ขณะที่เสียงสว 210 คน นอกจากกลุ่มสวที่ โหวตไม่สนับสนุนนายพิธาในรอบแรกแล้วนะครับ ก็ยังมีเสียงของผู้นำเหล่าทัพที่เมื่อครั้งก่อนเนี่ยลาประชุมกันไป แต่ว่าครั้งนี้เข้าร่วมประชุมด้วย แล้วก็ร่วมลงมติเห็นด้วยที่จะไม่ให้เสนอชื่อคุณพิธาซ้ำอีกนะครับ
ก็